ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้มาแล้วเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวงามเป็นบราห์มันหัวโล้นนะครับ พี่น้องครับ มาโนชญ์ฟาร์มเพิ่นกะมีงัวงามมาใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ใส่หนาๆใหญ่ๆ ผู้ใดหาเกรดนี่อยู่นะครับพี่น้อง บุญชูสิพามาเอาในคลิปนี้ครับผม นี่แหละครับ มาโนชญ์ฟาร์ม พิกัดกะอยู่ที่บ้านสระบัว ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ กะมาพบมาพ้อกันในวันศุกร์ที่ 13 นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะครับเนาะ เอานี่แหละ ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับ เอาก่อนอื่นก็สิพาพี่น้องนี่ไปทักทายกับทางมาโนชญ์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ มาโนชญ์ฟาร์มนะครับผม กะพิกัดนะครับ อยู่บ้านสระบัวนะครับ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0955485871 นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม เฟซบุ๊กมาโนชญ์ฟาร์มบราห์มันนะครับ เป็นภาษาไทยก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผม มื้อนี้นะครับ มีงัวแม่สาวแม่หนึ่ง แล้วก็แม่ท้องสามแม่นะครับ คัดแต่แม่ใหญ่ๆหนาๆมาให้คือเก่าครับ มาตรฐานคือเก่านะครับผม แล้วก็ถ่ายมื้อนี้เป็นวันที่ 12 เนาะครับ
ครับ
12 ครับ เพราะว่าลูกค้าบางเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดนะครับ มื้อนี้วันที่ 12 นะครับผม ครับ ก็เอาเน้นๆเลยครับ สี่เบอร์ครับผม เอา
สี่เบอร์
แม่นครับ เอาเบอร์แรกเลยก็ได้ งัวแม่สาวครับ
เอาเบอร์หนึ่งก็สิ
แม่นครับ
เป็นงัวสาวให้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ นี่นะครับเด้อ
ครับ
งัวสาวแต่ว่าโตใหญ่คักแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
ไอ้น้องนี่อายุเท่าไหร่จักเดือนแล้ว
อายุ 15 จะเข้า 16 เดือน เป็น F1 ครับผม
15 จะเข้า 16 เป็น
ครับ
F1 พร้อมใบบ่ครับ
ใบนี่ส่งจดให้อยู่ได้ 100% ครับ
อันคือส่งจดอยู่นะครับ
ครับผม
ส้นสูงน้องเขาเท่าไหร่แล้ว
145 บวกครับผม
145 บวกเลยครับตัวยาวหนังหนาดีคือกันนะครับเนาะ
ครับ ครับ
งัวสาวไผหาตัวนี้อยู่กะ เอาเก๋งเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ 49,000 ต่อรองได้ครับ
49,000 ได้ ใส่ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ต่อรองได้ กะตัวนี้บ่รู้ว่าเฮ็ดเขาหรือโล้นธรรมชาติเด้อ
เฮ็ดเขาครับผม
เฮ็ดเขาแต่ว่าปานโล้นธรรมชาติพี่น้อง บดจัดเด้อครับ
เป็นลูกของ KF72 นะครับ
ลูกของสีประดู่
ครับ
พี่น้องเบิ่งแผ่นหลังครับ KF72 นี่
ครับ
49,000 ได้อย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง
ได้ ตัวนี้ ได้โครงสร้าง ได้บือลึงครับ บือลึงครบเบิดครับ
แข้งขาข้อขาดำๆนะครับพี่น้อง
ประกันตำหนิครับผม
กกหางนะครับพี่น้องตำหนิบ่มีหยังนะพี่น้องเด้อประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับ เป็น โอ้ แบรนด์ของมาโนชญ์ตัวนี้ไหม
ครับ
ใส่แบรนด์มาโนชญ์ให้แล้วนะครับเนาะ นี่สวยๆเลยนะครับ ด้านขวากะบ่ปานบ่ด่างดอกพี่น้องครับ เอานมกับบ่ติ่งนะครับ
ครับ เนาะ บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องครับ เอาผู้ใดมักแม่สาวนะครับพี่น้องครับเกรดสูงๆ
ครับ
แล้วก็ได้ตัวใหญ่นะครับเนาะ ก็ถือว่าราคาเบาครับพี่น้องครับเบิ่งเนื้อตัวเบิ่งตนนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่
ใกล้ได้ผสมแล้วครับ
นี่เลี้ยงบ่กี่เดือนก็ทับได้แล้ว หาพ่อไว้เลยพี่น้องครับ นี่เราจะให้เบิ้งเล็บสวยๆงามๆนี่แหละครับ
งามครับ
นี่เล็บสวยๆเล็บงามๆนะครับเนาะเอา
ใหญ่บ่มีอ่างเหรอครับงัวแนวนี้
อันนี้แค่เบอร์แรกอันนี้เป็นงัวสาวด้วยพี่น้องครับ
แม่นครับ
ต่อไปสิเข้าสู่พวกงัวท้องนะครับ
ครับเอางัวท้องเอาตัวนี้เลยครับ
หนาๆตันๆใส่รถถังนี่แหละครับผม ตัวนี้นี่ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับ KF68 ครับผม
ตัวนี้ท้อง KF68 ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องสิเข้า6 เดือนแล้วครับ
จะเข้า6 เดือนลูกที่ใดครับน้องเก่ง
ไอ้สาวท้องแรกเลยครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกส่วนสูงเขาอยู่เท่าใด
แม่นครับ 147 บวกครับ
147 บวกเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เก่งเปิดเท่าใด
เปิดได้69,000ต่อรองได้ครับ
อันนี้69,000ต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องครับต่อรองได้อีกนี่แหละได้หุ่นปานรถถังครับพี่น้องนี่หุ่นปานรถถังนะครับเนาะ
หนาๆเลยครับ
เบิ้งหน้าตาหูสันบามันแล้วก็เบิ้งแผ่นหลังไปน้ำเด้อพี่น้องครับเบิ้งมุมนี้จะได้เห็นว่าหลังแตกซ้ำใดเนาะนี่หนังข้อหนาๆนะครับพี่น้องเอาเล็บบ่มีปัญหา69,000ต่อเอา
หนาๆใหญ่ๆเลยครับ
นี่กะผู้ใดคือพ่องัวแบบนี้เกรดแบบนี้ให้มามาโนดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คัดพิเศษมาให้ครับ
คัดพิเศษเดี๋ยว
ถ้าไผบ่มักราคานี่ถือกว่านี้ก็มีเนาะครับพี่บุญชู
ถือกว่านี้ก็มีหรือว่าผู้ใดมักใหญ่มักงามกว่านี้ก็มีครับพี่น้องมาเบิ่งเอาอยู่ในคอก <coughs> นี่เอาหางใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ะงัวสาวท้องแรกนมกับบ่ติงเนาะครับเนาะ
บ่มีครับประกันท้องประกันตำหนิครับ
ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับ
เบื้องด้านขวาพี่น้องครับบ่ปานบ่ด่างนะครับพี่น้องครับสีแดงดี
ก็แล้วเลยเหรอครับ
นะครับนี่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยพี่น้องครับ
<laughs>
นี่เอาเบิ่งชัดๆเบิ่งงามๆนะครับเนาะนี่เบิ่งแผ่นหลังเอาเดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าตรงอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ
เป็นบามันเลือดสูงครับหูสั้นๆเลย
บามันเลือดสูงหูสั้นนะครับพี่น้องหูกินๆเลยล่ะครับผมนี่เบิ่งแผ่นหลังเอา69,000นะครับ
ครับ
นี่หนัง
ต่อรองได้อีกครับผม
ครับผม
เบิ่งบ่ใครยังมาเบิ่งเอาหน้าคอกครับ
เบิ่งมุมไกลๆไปนี่เอานี่แหละ69,000นะครับเนาะสูง147ได้นะครับเอาเบอร์ที่3ครับเป็นงัวท้องคือกันนะครับ
เป็นสาวท้องแรกคือกันครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เก่งเอาไล่ตัวนี้ขยับจักหน่อยนะครับเนาะตัวนี้อ้างตัวนี้น่าจะใส่150บวก
แม่นครับ150บวกครับ
150บวกอ้างใหญ่นะครับพี่น้องเอานี่บัดนี้ตัวนี้นี่ท้องกับพ่อได้ครับน้องเก่ง
ไอ้ท้องกับอันเลดกันครับผม
ท้องกับเลดกันตัวนี้อ้างลึกดีนะครับ
ครับ
หูสันหูกินคือกันเป็นงัวท้องแรกเนาะ
ครับสิเข้า5 เดือนแล้วครับ
จะเข้า5 เดือนนะครับ
แม่นครับ
สูง150กว่าเด้อครับเด้อ
150บวกมีแน่นอนครับ
150กว่า
ครับ
เบื้องยางลึกเบื้องทางไทยนะครับเนาะเอาสิถามราคาตัวนี้ให้ตัวนี้เก่งเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้69,000เท่ากันครับ
69,000ซ้ำกันกับตัวเมื่อกี้เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สาวท้องแรกนะครับ
สาวท้องแรกอันนี้มีโปรยกคู่หรือว่าโปรยกชุดอยู่ครับพี่น้อง
มีครับผม
ผู้ใดงบถึงหาหมูบรามันสวยๆหัวหล่นๆอยู่มีโปรยกคู่แล้วก็โปรยกชุดนะครับเนาะ
ตัวนี้ลูก CY นะครับ CY 096แท้ๆครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY 096พ่อนะครับเนาะ
แม่นครับ
เบื้องแข้งเบื้องขานะครับเดี๋ยวจะให้เบื้องแผ่นหลังกับเบื้องหน้าตรงเด้อพี่น้องเด้อนี่
หูสั้นๆหนามงามครับ
หนางามๆขวัญจับสวยสั่นพี่น้องเอาผู้ใดมาขวัญอยู่หม่องหนังนะครับตัวนี้เลยนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ เงาหางบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับ
อ่างพร้อมนะครับเนาะ นี่
เดี๋ยว
เงาหางยังไง เดี๋ยวให้เกียงเพิ่นไล่อวยมาให้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังเบิ่งเงาหางกันนะครับ เฮาก็สิพาเบิ่ง
ไปลูกไป
มุมไกลตรงนี้ไปก่อนนะครับเนาะ นี่ๆๆ สิพาเบิ่งเงาหางตัวนี้พี่น้อง เออโถ
มันบ่ทันได้สมบูรณ์ครับ พี่บุญชู
69,000 พี่น้องมักตัวใด แม่นครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งใส่กัน
เบิ่งใส่กันเลยครับ
ดูช้าๆ ชัดๆ ไปนะครับเนาะ นี่ 69,000 69,000 ตัวท้าย
ครับ
49,000 นะครับ เป็นงัวสาว เอามักทรงแบบใดพี่น้องครับ ปาดกำ
งัวสองตัวดีเพราะเราถืออาหาร มันเป็นงัวเลี้ยงธรรมชาติมากครับ
มันสิใหญ่เต็มได้อีกดิพี่น้อง
แม่นครับ สิอ้วนกว่านี้ได้หลายอยู่ครับ
ผู้ใดมักเลี้ยงแบบอ้วนๆ แบบหมูตอนเลยเอาไปเลี้ยงเอาใส่อาหารอัดเขาอีกก็ได้
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ชัด เดี๋ยวมันสู้บ่เกี่ยวใจมันสู้ปีนหัวจังหน่อยเด้อพี่น้อง
อยากได้มุมงามๆ เนาะ
อยากได้มุมงามๆ มาเห็นซุมุมนะครับพี่น้อง นี่เล็บบ่มีปัญหา
ครับ
นี่เบิ่งหน้าตานะครับ
ล่ามได้ผูกได้ครับงัวหมู่นี้
อ่ะ ล่ามได้ บ่ต้องห่วง ผูกได้เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
อ่ะ นี่นะครับ สามเบอร์นะครับ ต่อไปนี่ใส่ใหญ่
ครับ ที่เด็ดเลยครับ
ใหญ่ปานช้างยาวปานรถไฟเด้อครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นอวยงัวจัดให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังเบิ่งกันนะครับเนาะ
ไปลูกไป ไป
ขยับไปก่อน เออ เฮาก็เบิ่งหมู่นี้ไปก่อนนะครับเนาะ
เอามันบ่อยากหยับเอามา เอามานี่
เออ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูให้เพิ่นจัดงัวทางพุ่นดันไปให้กันนะครับ เออ นี่ เบิ่งสาๆ สัดๆ ไปนะครับเนาะ งัวมีมาใหม่เรื่อยๆ นะครับพี่น้อง เออ ที่บุญชูหันกล้องหนีบ่แม่นหยังเด้ เวลาสุกงัวหยังซี้เนี่ย มันยูทูบมันแบนครับพี่น้อง
ครับ
มันบอก อ่ะ เอาตัวต่อไปเบอร์ที่ 4
อันนี้ที่เด็ดครับผม
ที่เด็ด ใหญ่ปานช้าง ยาวปานรถไฟเด้อครับพี่น้องครับ หนังหนา ซาใหญ่ ตัวนี้งัวท้องก็พอได้ครับ
ไอ้ท้องกับวีโก้ 2 ล้านครับ
โอเค ท่านี้สวย ท้องกับวีโก้ 2 ล้าน ตัวแม่เขานี่เป็นลูกพ่อใด
ลูก KF31 ครับผม
ลูก 31 นี่พี่น้อง แข้งขาใหญ่ๆ สูง 150
155 ครับ
55 น่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับ
วัดให้แล้วครับ
อันนี้คือเพิ่นวัดเด้อครับ บ่ได้กะเด้ นี่
ไม่ได้กะสักตัวครับอยู่นี่
ไม่ได้กะนะครับเนาะ หัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้ว ครับ ตัวนี้บ่ทันได้ตีเบอร์บ่ได้หยังแม่นบ่
แม่นครับ บ่ทันได้ตีเบอร์ครับ
เอา ท้องจักเดือนแล้วก็
ท้องสิเข้า 4 เดือนครับ
จะเข้า 4 เดือน ตัวนี้เก๋งเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เปิดไว้ 85,000 ต่อรองได้ครับ
85,000 ต่อรองได้ ผู้ใดมักใหญ่ปานช้างก็มาเอาตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
เอาโปรจับคู่ใส่กันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สิจับคู่จับคี่ได้เบิดครับ
จับคู่จับคี่ใส่ได้หมด นี่เบื้องหน้า หน้ากะโหลกบักยาวพี่น้องครับหนังย่างหนา
กะโหลก
เดี๋ยวแผ่นหลังพี่น้องท่านเห็นเด้อ ผมสิ
ครับ
เดี๋ยวผมยังสิถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งมุมนี้บัดนี้ <laughs> มุมแผ่นหลัง
หน้าสวย
ปีนะครับพี่น้องครับ
ตามสไตล์ 31 เพิ่นนะครับ
KF31 หน้าสวย โครงสร้างแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งเงาหางบัดนี้
เดี๋ยวลูก
เออ นี่
บ่ทันได้ล้างให้อยู่ครับ ติดขี้เต็มอยู่ งัวไทบ้าน
งัวไทบ้านมาใหม่ๆ อยู่พี่น้อง ครับ เนาะ นี่แหละ เงาหางใหญ่ๆ นี่แหละครับ เครื่องดำสนิทนะครับเนาะ นี่ เบิ่งสาๆ สัดๆ
ครับ
นี่บ่มีปาดบ่มีด่างนะครับ
ครับ
ตัวจริงมันใหญ่อีหลีเด้ครับพี่น้อง
ตัวจริงใหญ่ครับ มันอาจสิบ่ขึ้นกล้อง
เวลาเพิ่นเอาไปส่งพี่น้องก็สิว่า ครับ มันคือตัวใหญ่แท้บ่สิว่าเด้
ใหญ่ๆ นี่ ประกันความใหญ่ครับ
ประกันความใหญ่ ดูหลังปีๆ นะครับ นี่ เบิ่งมุมนี่ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตามุมนี่ครับผม นี่ อ่ะ เบิ่งช้าๆ สัดๆ คลิปประมาณ 10 นาทีพี่น้องครับ กับงัวสี่ตัว นี่
อ่ะ จัดท่ากับมันจะเป็น
นี่งัวชาวบ้านอีหลี เอาให้เบิ่งมุมไกลๆ บัดนี้พี่น้อง เอาเลือกเอา
ผูกได้ล่ามได้นะครับนี่
ผูกได้ล่ามได้
ล่ามนำท่งนำท่าได้ครับ เกี่ยวข้าวแล้ว
นมกับบ่มีติ่งบ่มีหยัง
ครับ เนาะ ประกันท้องประกันตำหนิครับผม
ว่าท้องแรกซ้ำบ่นี่
แม่นครับ สาวท้องแรก
ท้องแรกสุดโตเลยพี่น้อง
แม่น เอาเลือก ท้องแรกสุดโตเลยครับชุดนี้
เอามาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องครับ ครับ มักแบบใดนะครับ
แต่ว่าใหญ่ครับตัวจริง
ใหญ่คักอีหลี เอา คลิปนี้ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้ แม่นครับ เนาะน้องเก่งเนาะ
เอาสี่เบอร์เน้นๆ เฮานี่ล่ะ
สี่เบอร์เน้นๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ